สัพพพุทธานัง สาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมัง
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับผมสวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เหมือนความเป็นตัวตนของโอมและบ้านโอมรู้สึกมันคือความเรียบง่าย ซึ่งโอมไม่รู้หรอกว่าคือทุกคน expect อะไรจากงานวันเกิดโอมหรือเปล่าแต่โอมอยากให้มันดูเป็น casual แล้วก็มีความเป็นแบบ family เหมือนที่โอมชินละกันเพราะว่าเหมือนตั้งแต่เด็กโอมก็ชอบทำบุญวันเกิดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เหมือนปีนี้มันก็เป็นปีที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็ ค่อนข้างมีความสุขแล้วกันเพราะว่า ไม่ได้มาแค่ครอบครัวเราแล้วทีนี้มีแฟนคลับที่ รักเราเหมือนครอบครัวผมรักทุกคนเหมือนครอบครัวเหมือนกันมาด้วยผมรู้สึกดีใจมากวันนี้ ก็ ไหนมีใครมาตั้งแต่กี่โมงบ้าง อ่ะ แปดของเมื่อกี้คือ เหมือนตั้งแต่โอมมาทำหน้าที่ตรงนี้โอมแค่รู้สึกว่า มันมีภาระที่เราต้องแบบ แคร์แบบไม่ใช่แค่ตัวเราและครอบครัวแล้วคือมันมีคนที่ดูเราอยู่ซึ่งโอมมาขอให้ตัวเองมีสติเยอะๆแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดก่อนเพราะว่า โอมอย่างแรกคือ เชื่อแหละว่า ทุกคนดูโอมทุกคนก็แบบ อยากมีความสุขใช่ไหมโอมมันก็ไม่ได้อยากทำให้ ความสุขของทุกคนนะแบบรู้สึก fail หรืออะไรละมั้งก็ซึ่งคือตัวโอมเองนั่นแหละแล้วโอมเองก็ ต้องตอบแทนทุกคนด้วยเพราะว่าทุกคนก็ support โอมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมโอมก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันมีคนจ้องหน้าเราเยอะแล้วก็มีกล้องถ่ายมันก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะบางทีอ่ะ โอมคิดว่าอีเวนต์หน้าโอมอะต้องจ้างพิธีกรมาแล้วแหละ <laughs> เพราะรู้สึกโอมพูดคนเดียวอาจจะไม่รอดเท่าไหร่ เออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to น้องโอม
Thank you ขอบคุณมาก
เอ้ย
ได้
พ่อเนี่ยขอให้ลูกมี ความแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นคนดีของสังคม และเป็นที่รักของทุกๆคน แล้วก็อย่าลืมขอบคุณแฟนคลับด้วยว่าเขามาน่ารักมาก ขอบคุณจริงๆค่ะ
First, on behalf of my family, I would like to thank you all for being here for Om. It's actually like mean a lot for our family too. But anyway, for today, all of you have been rooting for Om. That our family really appreciate it so much. But we have a chance to meet, it's a destiny or something. Always, always remember that in your life, you always have your family or friend who rooting for you too. You are not alone, and thank you for being here today. And I wish my brother a really good luck and hope you are on the right path to your success, and we will support you, and we really appreciate it. Today is not just a fan meeting, and it's more like a very special day. It's own birthday, and it's like religious day for us. So to the interfan who like made it here, it's kind of big step and accomplishment <laughs> for you guys. But thank you. We are appreciate your dedication. ขอบคุณครับ
ซอฟกับแซกมาทำไม
โอเค สาธุชนทั้งหลาย สวัสดีจ้า เอาแล้วบอกธีมขาวฟ้าไปใส่ยีนมา
ก็จะได้เด่นสุดไง
ขออนุญาตนะฮะ เออโอเค นี่ก็ก้ม แปลกๆเหมือนกันนะทำท่านี้ในวัดเนี่ย มันเหมือนว่าเราจะสนทนาธรรมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ Happy Birthday น้องโอมด้วย โอ้มากันเยอะมากเลยเนี่ย ดีใจดีใจที่คนมารู้กันนะเออแบบหลายๆคนที่ชอบได้ไม่รู้พูดอะไรเดีย ถามเป็นพิธีกรให้แล้วกัน
ครับผม
ปีนี้อายุ 23 ปีบริบูรณ์แล้ว
อืม
เป้าหมายในชีวิตในปีนี้
เป้าหมายชีวิตในปีนี้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
หน้าที่ หน้าที่นี้หมายถึงว่า
คือผม sign up กับการเป็นนักแสดงแล้วไง
อืม
นี่แบบว่าคือเหมือนแม่ก็สอนไว้เวลาทำอะไรก็อย่าทำตั้งใจเต็มที่อย่าให้มันเสียเวลา
อืม
นี่แบบว่าก็เลยทำออกมาให้ดีแล้วก็ เรื่องความสุขอะโอมรู้สึกว่าโอมไม่ต้องขอให้ตัวเองมีความสุขโอมเป็นคนมีความสุขทุกวันอยู่แล้วอะ
อืม
เออโอมสามารถมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอะนึกออกปะเออแค่
อืมอืม
ก็อยากทำอะไรให้มันออกมาดีเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะก็มีคนรอดูเราอยู่
อืมอืม
เออ มีทั้ง ก็เตือนตัวเองไว้ตลอดว่าแบบเออมันมีคนที่รอเราอยู่นะมีคนที่คาดหวังกับเราอยู่มีคนที่พร้อมจะ ตัดสินเราอยู่อะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
นึกออกว่าซึ่ง นั่นแหละก็ อยากออกมาให้ดี
อืม วันแบบจริงๆเลยนะอันเนี้ยคือ23 ปีเนี่ยถ้าย้อนกลับไป ในตัว มาร์คตอนอายุ23ก็อยากให้โฟกัสแบบว่าขอให้เรื่องสุขภาพ สำคัญมากๆแล้วก็เรื่องการใช้เวลากับ ครอบครัวแล้วก็
อืม
คนที่เรารัก
อืม
เยอะๆแล้วก็ จริงเรื่องงานก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มันแบกไว้มากตอนอายุ23นะก็ อยากให้ คาดหวังกับมันได้แต่ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันล้วนดีทั้งหมดทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันล้วนถูก กำหนดมาแล้วว่ามันต้องเกิดแบบนี้ให้ทำใจยอมรับมันในสิ่งที่เกิดแล้วไปข้างหน้าต่อ
อืม
เออไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มันจะมีอีกมากมายเลย ก็ให้รับมือกับมันให้ดีแล้วก็
อืม
ถ้ามันมีปัญหาก็แค่แก้ไข
อืม
ถ้ามันดีก็ให้ภูมิใจกับตัวเอง
อืม
แล้วก็เอออยากเน้นย้ำเรื่องสุขภาพแหละอยากให้แบบดูแลเรื่องสุขภาพดีๆต่อจากนี้มันอาจจะ เกิดการพักผ่อนน้อยหรืองานมันอาจจะเยอะขึ้นหรือมันอาจจะไปเจออะไรก็แล้วแต่ปัญหาทุกอย่างมันมีปัญหาในทุกๆวันอยากให้ เตรียมรับมือมันแล้วก็ประนีประนอมกับมันเยอะๆจ้ะแค่นี้
อืม
เหมือนคำสั่งว่ะไม่เหมือนอวยพรนะ
พี่เกียวสวยดิ เฮ้ยพาคิน
ในวัดในวา
พูดภาษาจีนได้ไหมครับ
อะไรอะ
พูดภาษาจีน
นี่ฮาว
นี่
โอ้ยนี่
โอมนะ
我也爱你。
จบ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 
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday.
Mark, advance, happy birthday. Yes, advance. <laughs>